หมดสติไปงั้นเหรอ โดนโจมตีเข้าอย่างจังเลย เจ็บแขนซ้ายชะมัด ขาดหรือเปล่านะ รู้มันบาดเจ็บอยู่แต่ก็ทำได้แค่นั้น เป็นผลจากแม่น้ำสติ๊กงั้นเลย ขอบใจแล้วกัน แต่ก็ยังรุนแรงอยู่ โจมตีอีกครั้งไม่ได้แน่ หนทางอันยากเข็ญแต่นักล่าผู้มากประสบการณ์ย่อมหาหนทางนี้จากสถานการณ์แบบนี้ได้ ทางที่ดีที่สุดในตอนนี้ คือวิ่งหนีหางจุกตูดยังไงล่ะโว้ย ถ้ามันไม่บาดเจ็บอยู่ก็มีหวังเราได้โดนมันขย่ำเละแน่นอน ยกความดีความชอบให้พวกคนป่าตรงนั้นเลย ถ้าข้ามรั้วเหล็กนั่นก็จะออกจากเขตห่วงห้ามแล้ว ถ้าข้ามไปได้แล้วก็รอดแน่ แต่ถ้าไม่ทัน ก็ตาย อยู่ไหนนะน่าจะอยู่แถวนี้สิ เจอแล้ว อีกนิดเดียว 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 ตอนนี้ละ อ้า ยินดีต้อนรับสู่แหล่งกำเนิดสตราไอเวนเซเบรัส ได้ใช้กับดักที่วางไว้ สู้กับฮาวเวจีและจับเซเบรัส เซเบรัสเป็นสายพันธุ์สุนัขสัตว์ประหลาดเช่นเดียวกับฮาวเวจี น้ำสกัดจากเมล็ดโกโก้สีชาติ ที่พ่นใส่หอกไม้ น่าจะเป็นพิษกับมันเหมือนกัน เป็นถึงสัตว์ประหลาดระดับสูง คงไม่ได้ตายเอาง่ายๆสินะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเก้าเป๊ะที่เขาว่ากันถ้าจะจริงแฮะ หอกไม้นี่พิเศษกว่าหอกอื่นๆ เป็นหอกที่อาบด้วยเขี้ยวพิษของงูแมมบ้า เมื่อโดนเข้าไปแล้วว่ากันว่าจะเดินได้ไม่เกินเจ็ดเก้า โชคดีที่ตอนเด็กซ่อนเอาไว้ รู้สึกได้ถึงพลังของเซบรัสที่ไหลเวียนเข้ามาเลย ดีที่จัดการไปได้ทั้งสามหู แต่ว่านะจะแบกกลับยังไงล่ะเนี่ย สาเหตุการตายก็ชัดเจน อัศวินผู้พิทักษ์ที่เห็นข้ารับหอกอยู่ จะเป็นพยานให้ไหมนะ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องที่ต้องสะสาง เซเบรัสจะคอยป้องกันและเฝ้าประตูเขตแดนของมัน แสดงว่าน่าจะมี dungeon อยู่แถวๆนี้แน่นอน ดันเจียน สถานที่ลึกลับที่อันซ่อนไว้ซึ่งขุมทรัพย์ บางทีก็มีสัตว์ประหลาดโหดๆใช้เป็นรัง ไหนๆไอ้ตัวที่เฝ้าประตูก็ไม่อยู่แล้ว ดันเจียนก็น่าจะทางสะดวก ถ้าเอาอึของเซเบรัสละเลงให้ทั่วตัว แบบนี้ก็น่าจะพอกันสัตว์ประหลาดตัวเล็กตัวน้อยได้บ้าง ดินแห้ง ใบไม้แห้ง รากเน่า รอยเท้าและคราบน้ำลาย ต้องตามรอยพวกนี้ไป อืม เจอสักที นี่คงเป็นดันเจียนที่เซเบรัสเคยเฝ้าอยู่ ทำให้หวนนึกถึงช่วงก่อนที่จะย้อนเวลากลับมาเลยแฮะ ที่นี่จะกลายมาเป็นภารกิจในอีกสิบปีข้างหน้า แล้วในนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรเลย จนกระทั่งในตอนนี้ รู้สึกได้ถึงพลังมานาใต้พื้นเน่าๆนี่ ชัดเจนแล้วว่ายังสำรวจไม่หมด มืดมาก เหมือนจะลึกกว่าที่คิดแฮะ จะมีสมบัติแบบไหนซ่อนอยู่กันนะ